วันนี้นะครับพามาชม บ่อปลาดุกครับ ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วนะครับ นี่นะ เลี้ยงประมาณสัก อืม เกือบสามเดือนสองเดือนครึ่งนะครับ ก็มีตัวโตตัวเล็กปะปนกันไปด้วย กินได้อยู่ แต่ว่า คนเลี้ยงยังไม่เคยกินเลยนะครับไม่กล้าฆ่าครับ <laughs> นี่นะฮะ ดูนะครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับ นะคะ ขวดเอ็มร้อยไม่มี เลี้ยงแป๊บเดียวก็ตัวใหญ่แล้วนะกินได้แล้วแต่ว่า หมดอาหารไปกระสอบ หมดอาหารไปแปดร้อยครับ ค่าพันธุ์ปลาดุกนี่ประมาณตัวละสามบาท ซื้อมา กี่ตัววะ สามบาท ซื้อมาสองร้อยตัว ก็เป็นหกร้อยแล้วก็ตัวละสองบาทอีกสามร้อยตัวก็เป็นหกร้อยก็ประมาณพันสอง พันสองบวกค่าอาหาร แปดร้อย แล้วก็ค่าไฟเปิดไฟมันด้วยนะ ตกประมาณ สามพัน คุ้มหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ก็ได้ความสุขครับเลี้ยงปลา มีคนมาขอไปกินด้วยนะ เรากำลังสนุกสนาน เยอะแยะเลยครับ ตอนนี้เปลี่ยนน้ำครับ อยากจะเลี้ยงให้ตัวโตนะแต่ว่ามันจะโตได้แค่ไหนตัวเล็กๆก็มี นี่นะ ซื้อมาไม่โตนะ ค่อยๆโตไป จับกินไปทีละนิดทีละหน่อยกินได้เป็นปีนะครับเนี่ย ถ้าเวลาเราไม่มีอาหาร